สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตุกแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ อัปเดตข่าวข่าวรอบๆลีกรวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานกันค่ะ
เราไปเริ่มกันที่ความผิดหวังนะครับของ Boston Celtics ในการรับการมาเยือนของ OKC Thunder ในเกมเมื่อวานครับ พวกเขาไม่มีเจสันเททัมเนื่องจากพักอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้านะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ พวกเขายังคงมีเจเรนบราวน์เจเรนบราวน์เมื่อวานมีผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ร่วมกับ rookie เพตันพริชเชอร์ดครับที่เมื่อวานกดแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง แต่ก็ไม่รอดครับ เจอ OKC Thunder แผงฤทธิ์ครับ โอ้โห เมื่อวานเนี่ยทั้งยิงทั้งจ่ายครับลูเกนดอสรวมถึงคนอื่นๆของ OKC Thunder กระจายการทำแต้มได้เป็นอย่างดี และสุดท้ายพวกเขาก็สามารถเอาชนะ Boston Celtics ไปได้อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆครับ ในเกมเมื่อวานเนี่ยครับลูเกนดอสเนี่ยก่อนจะลงทำการแข่งขันเขาบอกกับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ไว้ครับว่าพวกเขาจะต้องเอาชนะให้จงได้ พวกเขาจะไม่ยอมแพ้เป็นเกมที่ 15 ติดต่อกัน ถ้าเกิดเมื่อวาน OKC Thunder แพ้เป็นเกมที่ 15 ติดต่อกันเนี่ยนะครับจะเป็นสถิติของประวัติศาสตร์ของทีม OKC เลยครับพวกเขาไม่เคยแพ้ติดต่อกันเกิน 14 ครั้งติดนะครับ 14 ครั้งติดนี่ถือว่าแย่มากๆแล้ว เมื่อวานพวกเขาไม่ยอมและพวกเขาก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมชัยชนะเมื่อวานของ OKC Thunder นะครับเป็นชัยชนะเกมแรกนะครับตั้งแต่สิ้นเดือนมีนาคมถือว่านานมากๆ ที่ไม่น่าเชื่อคือเมื่อวาน turnover ถึง 27 ครั้งนะครับแต่สามารถเอาชนะเซลติกส์ไปได้ครับไม่น่าเชื่อจริงๆ มันก็เลยยังทำให้ผลงานของ Boston Celtics เนี่ยยังคู่คี่อยู่กับ Miami Heat นะครับไม่สามารถฉีกออกไปได้ แม้ว่าผลงานของพวกเขาเนี่ยจะเสมอกับ Miami Heat แต่อันดับเนี่ยดีกว่า หลายๆ คนก็สงสัยครับว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยเขาเอาอะไรมาวัดคำตอบแรกเลยนะครับเพื่อนๆดูผลงานเวลา 2 ทีมเนี่ยเจอกัน ในฤดูกาลนี้เนี่ย Miami Heat กับ Boston Celtics เนี่ยเจอกันทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ แต่เขาเพิ่งเจอกันไปครั้งเดียว และครั้งเดียวครั้งนั้นเนี่ยเป็น Boston Celtics ที่สามารถเอาชนะ Miami Heat ไปได้ ดังนั้นในจุดนี้ก็ถือว่า head to head ของ Celtics เนี่ยดีกว่า Heat เขาก็เลยได้อันดับที่เหนือกว่า นี่คือกรณีที่ทั้ง 2 ทีมอยู่คนละดิวิชันนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ในดิวิชันเดียวกัน และแข่งขันทั้งหมด 4 ครั้ง แต่สุดท้ายชนะกันคนละ 2 ครั้งครับ ชนะ 2 แพ้ 2 แบบนี้จะดูยังไง ถ้าสมมุติว่าสถิติผลแพ้ชนะเท่ากัน ในจุดนี้เนี่ยนะเพื่อนๆต้องไปดูผลงานในดิวิชันของทีมนั้นๆครับ ถ้าเกิดทั้ง 2 ทีมเนี่ยทีมไหนมีผลงานในดิวิชันดีกว่า ทีมนั้นก็ถือว่าอันดับดีกว่าครับ ถ้าเกิดทั้ง 2 ทีมยังมีผลงานเท่ากันอีกนะครับในแต่ละดิวิชันให้ไปดูผลงานของทีมในเพลย์ออฟครับ ถ้าเกิดทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยทีมไหนมีผลงานที่เจอกับทีมในระดับเพลย์ออฟที่ดีกว่านะครับทีมนั้นจะถือว่าเป็นทีมที่มีอันดับดีกว่า ถ้าเกิดผลงานแพ้ชนะเท่ากัน ถ้าเกิดสมมุติว่ายังเท่ากันอีกเนี่ยนะครับให้ขยับข้ามไปดูฝั่งตรงข้ามครับฝั่งตะวันตก เวลาเขาเจอกับทีมที่มีผลงานในระดับเพลย์ออฟเนี่ยทีมไหนทำผลงานได้ดีกว่า ทีมนั้นก็ถือว่าเป็นอันดับที่ดีกว่า ถ้าเกิดยังเท่ากันอีก ถ้าเกิดยังมีเท่ากันอีกเนี่ยนะครับซึ่งมันเกิดได้ยากมากๆ
ค่ะ
ให้แต่ละทีมเนี่ยนะครับเอาแต้มที่ทำได้เนี่ยมาลบกับแต้มที่เสียไป ใครมีผลต่างที่ดีกว่า ทีมนั้นถือว่าเป็นอันดับที่ดีกว่าครับในจุดนี้เขาก็ไล่มานะครับไล่มาเรื่อยๆ โอกาสที่จะมาถึงอันสุดท้ายเนี่ยมันเกิดได้ยากจริงครับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับเรามาติดตามชมกันแต่นี่คือหลักเกณฑ์นะครับถ้าสมมุติว่าทั้งสองทีมมีผลแพ้ชนะเท่ากันครับ
เราไปต่อกันที่ Portland Trail Blazers ค่ะเกมเมื่อวานเนี่ยเป็นเกมที่พวกเขาต้องการคว้าชัยชนะเป็นอย่างยิ่ง และพวกเขาก็ทำได้สำเร็จนะคะ สามารถเอาชนะอินเดียนาเพเซอร์ไปได้ เจมี่ลิลเลิร์ดเนี่ยที่ฟอร์มตกมาหลายเกมค่ะ เกมเมื่อวานเนี่ยก็ยิงดีทั้ง 2 และ 3 คะแนน ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ฟอร์มที่ร้อนแรงอย่างที่พวกเราเคยเห็นมานะคะ แต่ความมั่นใจเนี่ยก็ค่อยๆ กลับมาแล้วค่ะเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยก็จะดีเอง
จริงครับ
แต่ story ของชัยชนะเมื่อวานเนี่ยค่ะไม่ใช่เกี่ยวกับเจมี่ลิลเลิร์ดนะคะแต่ว่าเกี่ยวกับสำรองคนนี้เลยค่ะแอนโทนีไซมอนที่สามารถยิง 3 คะแนนเนี่ยติดต่อกันได้ถึง 9 ลูกค่ะโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆไปพลาดลูกที่
จริง
10 ขาดอีก 2 ลูกนะคะเขาก็จะสามารถทำสถิติได้เท่ากับที่เจมี่ลิลเลิร์ดเนี่ยเคยทำไว้มากที่สุดของทีมที่ 11 ลูกพอพูดถึงเจมี่ลิลเลิร์ดค่ะในเกมเมื่อวานเนี่ยเขาสามารถยิง 3 คะแนนลงถึง 4 ลูกทำให้เขายิง 3 คะแนนลงครบ 2,000 ลูกค่ะเร็วที่สุดเป็นอันดับ 2 ของประวัติศาสตร์ NBA ที่ 670 เกม อันดับ 1 เนี่ยเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจาก Stephen curry ค่ะ เขาสามารถยิง 3 คะแนนลงครบ 2,000 ลูกเร็วที่สุดที่ 570 เกมค่ะ เรามารอดูกันว่าน้องใหม่อย่างเทรยังเนี่ยจะสามารถทำลายสถิติได้หรือไม่
เราไปดูศึกท้ายตารางกันบ้างครับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเดินทางไปเยือนฮิวสตันร็อกเก็ตส์เมื่อวานทั้ง 2 ทีมเนี่ยถือว่าต่อสู้กันได้อย่างสนุกมากๆนะครับตัวหลักของทั้ง 2 ฝ่ายทำผลงานได้ดีไม่ว่าจะเป็นอย่างมินเนโซตาเนี่ยก็ได้คาร์ลแอนโทนีทาวนำทัพได้อย่างยอดเยี่ยมในขณะที่ทางฮิวสตันร็อกเก็ตส์ก็ได้คริสเตียนวูดครับที่ยังคงมีผลงานที่โดดเด่นสม่ำเสมอตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับไม่นับการบาดเจ็บเขาก็ยังคงทำผลงานได้อย่างดีอย่างต่อเนื่องแต่สุดท้ายครับด้วยศักยภาพทีมที่ดีกว่าในตอนนี้ครับของทีวูฟไม่ว่าจะเป็นอย่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์สหรือจะเป็นอย่างดีแอนเจโรรัสเซลครับเลยทำให้ทีวูฟนะครับสุดท้ายเอาชนะฮิวสตันร็อกเก็ตส์ไปได้อย่างยอดเยี่ยมชัยชนะเมื่อวานของทีวูฟนะครับถือเป็นเกมแรกตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 2012 หลังจากนั้นพวกเขาไม่เคยชนะฮิวสตันร็อกเก็ตส์ในบ้านได้แบบนี้เลยครับ 14 ครั้งติดต่อกันจากวันนั้นจนถึงเมื่อวานครับในที่สุดทีวูฟก็สามารถทำได้แต่เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจนะครับในช่วงนั้นเนี่ยฮิวสตันร็อกเก็ตส์มีผู้เล่นระดับอย่าง james ฮาร์เดนอยู่ในทีมครับจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทีวูฟเนี่ยเวลามาเยือนทีไรก็สุดท้ายก็แพ้ทุกครั้งไป 14 ครั้งติดเลยนะครับที่ไม่เคยชนะในสนามแห่งนี้หลังจากที่ james ฮาร์เดนเนี่ยจากทีมไปครับก็แน่นอนครับทีมของพวกเขาเนี่ยศักยภาพก็ลดลง แล้วก็เป็นทีวูฟครับที่ณเวลานี้เนี่ยแม้ว่าทั้ง 2 ทีมจะแย่ทั้งคู่เนี่ยนะครับแต่มองดูแล้วเนี่ยทีวูฟก็มีพรสวรรค์ที่เหนือกว่าจริงๆครับทางด้านฮิวสตันร็อกเก็ตส์นะครับในปีนี้เนี่ยแม้ว่าผลงานของพวกเขาจะย่ำแย่แค่ไหนก็ตามครับเชื่อว่าแฟนๆเนี่ยไม่ได้แปลกใจนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยน่าจะสบายใจได้แล้วก็น่าจะชื่นชมนั่นก็คือผลงานการเล่นของผู้เล่นหลายๆคนในทีมครับไม่ว่าจะเป็นอย่างจอห์นวอลเนี่ยแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ผู้เล่นระดับที่เราเคยเห็นก็ตามครับแต่การกลับมาจากการบาดเจ็บหนักลักษณะแบบนี้เนี่ยการเล่นการลุยการยิงต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีโอเคม มากๆแล้วนะครับในขณะที่อีกคนหนึ่งครับที่ประทับใจแฟนๆที่สุดเป็นใครไปไม่ได้นั่นคือคริสเตียนวูดตั้งแต่ที่เซ็นสัญญาเข้ามาเนี่ยถือว่าการเล่นของเขาเนี่ยคุ้มค่าทุกดอลลาร์จริงๆนะครับที่เซ็นเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ rebound การยิงการข้ามการเก็บแต้มใต้แป้นทำได้ดีจริงๆครับถ้าเกิดเขายังคงรักษาระดับมาตรฐานในการเล่นแล้วก็พัฒนาต่อไปเนี่ยก็เชื่อว่าจะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมในอนาคตได้แน่นอน อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นคือ rookie ที่ชื่อว่าเจชอนเทสครับคนนี้นี่คือผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft นะครับปี 2018 แล้วก็ระหกระเหินไปหากินต่างแดนครับจนกระทั่งกลับมามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งกับ Houston Rockets การลงสนามในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาเป็นครั้งแรกใน NBA ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าจะไม่ผ่านการ draft ปี 2018 แต่ก็ยังต้องเรียกว่าเป็น rookie นะครับเพราะว่านี่คือการลงเล่นใน NBA ฤดูกาลแรก ไปไปมามาผลงานของเขาเนี่ยนับวันนับวันก็ถือว่าโดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ก็มีลุ้น All Rookie Team แน่นอนครับถือว่าทั้ง 3 คนของทีมในฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาก็ทำผลงานได้อย่างประทับใจแฟนๆมากแล้วล่ะครับแต่อย่างไรก็ตามครับทั้ง 2 ทีมเนี่ยก็ต้องเป็นทีมที่ลุ้นหวย draft นะครับในช่วงปิดฤดูกาลสร้างทีมกันต่อไปครับไม่เป็นไร
เราไปต่อกันที่การลงโทษล่าสุดของ NBA กันค่ะ พวกเขาได้สั่งปรับ kevin พอร์เตอร์จูเนียร์ของ Houston Rockets เป็นจำนวนเงิน 50,000 เหรียญหรือประมาณ 1,550,000 บาท เนื่องจากละเมิดคำสั่งของลีกนะคะ ไปเที่ยวไนท์คลับค่ะ ที่มีการรวมตัวกันเกิน 15 คนขึ้นไป แต่ตามข่าวเนี่ยไม่ได้พูดถึงการสั่งปรับ Sterling Brown ที่ไปเที่ยวด้วยกันแล้วโดนรุมทำร้ายแต่อย่างไร อย่างไรก็ตามค่ะ Sterling Brown เนี่ยได้รับการผ่าตัดแล้วก็ไม่มีอันตรายใดๆ ตอนนี้เขาได้กลับไปที่ฮิวสตันแล้วนะคะ เพื่อทำการพักฟื้นแล้วก็ฟื้นฟูต่อไปค่ะ เงินที่ปรับเหล่านี้นะคะ NBA เนี่ยก็จะเอาไปใช้ในกิจการที่ช่วยเหลือสังคมต่อไปค่ะ
พูดถึงการลงโทษของ NBA นะครับยังไม่หมดแค่นั้นครับ วันนี้เนี่ยเขาสั่งลงโทษมาคัส สมาร์ทนะครับของ Boston Celtics ห้ามลงทำการแข่งขัน 1 เกมครับ เนื่องจากในเกมที่แพ้ OKC Thunder เมื่อวานเนี่ยนะครับเขามีการข่มขู่กรรมการครับระหว่างเกมการแข่งขัน แล้วก็หลังเกมด้วยนี่คือรายงานของทาง NBA แต่เขาไม่ได้บอกนะครับว่ามาคัส สมาร์ทเนี่ยพูดจาข่มขู่ใส่กรรมการลักษณะไหน แต่ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่แย่มากๆครับไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างทางทีม Boston Celtics แล้วก็เจ้าตัวมาคัส สมาร์ทเองเนี่ยนะครับเขาเพิ่งรู้นะครับว่าเขาโดน NBA ลงโทษห้ามทำการแข่งขันก่อนที่จะทำการแข่งขันในเกมวันนี้นะครับก่อน
ค่ะ
2 ชั่วโมงเท่านั้นเอง พอทางทีมแล้วก็เจ้าตัวรู้ปุ๊บเนี่ยก็ค่อนข้างเซ็งครับต้องมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงแทนมาคัส สมาร์ทต่อไป ตัวของมาคัส สมาร์ทเองเนี่ยครับเขามีปัญหากับกรรมการมาโดยตลอดครับโดยเฉพาะในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินของกรรมการหลังจะจบเกมการแข่งขันนะครับนี่ก็โดนปรับไป 15,000 เหรียญหรือจะมีการไม่พอใจการตัดสินของกรรมการนะครับโดนไล่ออกไปปุ๊บเนี่ยยังไม่ยอมออกครับมีการด่าทอกรรมการโดนปรับไปอีก
ค่ะ
35,000 เหรียญครั้งนี้โดนลงโทษห้ามทำการแข่งขันนี่ถือว่าหนักกว่าการโดนปรับนะครับเพราะว่าเกมที่เขาพลาดลงทำการแข่งขันเนี่ยมีมูลค่า 89,000 เหรียญครับหรือประมาณ 2.7 ล้านบาท ถือว่าหนักกว่าโดนปรับอีกนะครับสิ่งแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นครับนี่เป็นสิ่งที่มาคัส สมาร์ทเนี่ยเขาจะต้องมีสติก่อนที่จะทำอีกในครั้งต่อๆไปครับ
เราไปต่อกันที่ kevin love กันค่ะ หลังจากที่มินเอเนี่ยรายงานว่ายังไม่มีคำอธิบายและก็คำขอโทษจาก kevin love ล่าสุดค่ะ เจ้าตัวได้ออกมาอธิบายและก็ขอโทษเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นยาวนานถึง 13 นาทีค่ะ ดูแล้วเนี่ยคงรู้สึกแย่กับตัวเองจริงๆค่ะเขาบอกว่าเขาไม่มีเจตนาที่จะดูถูกการแข่งขันเลยค่ะ
จริงครับ
เขาปล่อยให้ความหงุดหงิดเนี่ยแล้วก็ความโกรธครอบงำการกระทำของเขา และก็ขอให้ทุกคนเนี่ยให้อภัยเขาค่ะ เขาบอกว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแค่นี้เขาก็รู้สึกอับอายตัวเขาเองแย่แล้ว อย่างที่แอดมินเอบอกค่ะ ถ้าเป็นการกระทำแบบนี้นะคะสำหรับผู้เล่นคนอื่นในทีมเนี่ยอาจจะต้องโดนปรับห้ามทำการแข่งขันค่ะเพราะว่าทำให้เคมีแล้วก็บรรยากาศในทีมเสีย
จริงครับ
ตามข่าวค่ะ เจ้าตัวได้มีการพูดคุยกับโค้ชยาวเลยนะคะ รวมไปถึงเพื่อนๆนักกีฬาทุกคนในห้องพักนักกีฬาค่ะ ถ้ายังไงเนี่ยก็เดินหน้าต่อไปค่ะฤดูกาลหน้าจะอยู่หรือไปว่ากันอีกทีนึง
ครับ เราไปต่อที่ความเซ็งของแฟนๆแซนแอนโทนิโอสเปอร์กันสักหน่อยนะครับล่าสุดโค้ชป๊อปครับได้ออกมาเปิดเผยอาการบาดเจ็บของเดริกไวท์ครับว่าพวกเขาเนี่ยคาดว่านะครับเดริกไวท์จะไม่สามารถกลับมาทำการแข่งขันได้ในฤดูกาลที่เหลืออยู่เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวานะครับในเกมที่พวกเขาบุกไปเอาชนะวอชิงตันวิซาร์ดมาได้ก่อนหน้านี้ในฤดูกาลนี้เนี่ยครับเดริกไวท์เนี่ยเขาลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด36เกมจาก60เกมที่ทีมทำการแข่งขันในช่วงต้นฤดูกาลนะครับเขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณนิ้วเท้าไม่สามารถทำการแข่งขันได้18เกมจาก19เกมที่ทีมทำการแข่งขันเรียกว่าเจ็บตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยแต่พอเขากลับมาจากการบาดเจ็บครับเขามีผลงานที่ดีมากๆนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลแห่งชีวิตเขาสามารถทำแต้มเฉลี่ยเนี่ยสูงที่สุดเลยครับ 15.4 แต้มในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่4แต่เขากลายเป็นผู้เล่นอันดับ3นะครับในการทำแต้มให้กับทีมเป็นรองแค่เดมาเดโรซานแล้วก็เดชอนเต้เมเร่ครับถือว่าเป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งเขาเป็นการ์ดที่เล่นดีทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเป็นการ์ดแบบ two way คล้ายๆกับเดชอนเต้เมเร่เลยครับสมมุตินะครับว่าฤดูกาลจบลงตรงนี้เนี่ยซานแอนโทนิโอสเปอร์จะต้องเจอกับ Golden State Warriors ในการเล่น Play-in การที่ขาดเดริกไวท์ไปเนี่ยทำให้เหลือแต่เดชอนเต้เมเร่คนเดียวครับที่ทำหน้าที่เล่นเกมรับใส่ Stephen curry หลักๆเลยถ้าเกิดมีเดริกไวท์เนี่ยโอ้โหเหนื่อยแน่นอนเลยนะครับ stephen curry อันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของ
ค่ะ
Golden State Warriors นิดนึงครับถ้าเกิดทั้งคู่เจอกันแต่ก็ไม่เป็นไรครับต้องต่อสู้กันต่อไปทางโค้ชป๊อปเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเข็นนะครับให้เดริกไวท์เนี่ยกลับมาทำการแข่งขันเพราะว่าฤดูกาลเหลืออีกไม่นานจริงๆครับการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยน่าจะต้องพักเกิน 2 อาทิตย์แน่นอน ดังนั้นนะครับทางทีมก็เลยเอา rookie draft อันดับที่ 11 นะครับเดวินวาเซลครับขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงแทนเดริกไวท์ในครั้งนี้ครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมผลงานของ rookie คนนี้ครับว่าเขาจะช่วยทีมได้ดีขนาดไหนโค้ชป๊อปบอกว่าถ้าเกิดจำนวนนาทีในการลงสนามมากขึ้นนะครับของเดวินวาเซลเขาก็น่าจะมีผลงานที่ดีขึ้นตามลำดับครับ
และนี่คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆดูแลสุขภาพค่ะ ด้วยความห่วงใยจากพวกเราทีมงาน NBA Mania ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมค่ะขอไลค์ด้วยนะจ๊ะ
ขอซับด้วยนะครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี่เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสูงๆจากพวกเราทั้งสองคนนึกถึง NBA ถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ